ทุกคนค่ะทุกคน รอค่ะทุกคน ทุกคนค่ะ
ไลฟ์อยู่
ไม่ไหลค่ะ ภาพนิ่งค่ะ ตื่นยังคะคนน้องตื่นยังคะ ได้ค่ะ เสียงดังทั้งประลำพิธีมาพูด
บอกน้องแล้วว่านักข่าวถามหาพี่นะคะแต่คิดว่า
ทุกคนเลยไลน์มาถามว่าไม่ลงรูปมีไม่ลงรูป
เขาก็ขับต้องมา
โอ้ย้อนแสง
โอเคครับเดี๋ยวเราจะได้เริ่มกัน ก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์สำหรับสื่อมวลชนนิดเดียวก็คือตรงที่ ลานพระพิฆเนศแห่งสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ที่นี่ ขอบอกเลยนะครับว่าที่สุดแห่งความศักดิ์สิทธิ์ในสยามอีกหนึ่งที่เพราะฉะนั้นตอนเวลาที่เริ่มพิธีขอนิดเดียวนะครับเดินอ้อมได้แต่ถ้าเดินตัดแบบนี้ไม่ได้ เดินตัดกลางแต่เดินอ้อมหลังหลวงพ่อถ่ายรูปซ้ายขวาได้นะครับไม่มีปัญหาด้านข้างและซ้ายขวาถ่ายได้แต่ตอนพิธีอยู่ เป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันเราจะไม่เดินตัดตรงช่องกลางนะครับแค่นั้นเองโอเค อย่างที่บอกต่อไปเป็นทีมงานพวกเราและ ที่นี่ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เป็นสถาบันแรกของการ สร้างศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นโขนละครดนตรีไทยแล้วดาราที่มีชื่อในปัจจุบันหลายๆท่าน ได้ออกมาจากรั้วแห่งนี้เพราะฉะนั้นที่นี่มีลานองค์พระพิฆเนศที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในสยามอีกหนึ่งที่เหมือนกัน แล้วส่วนใหญ่ ไม่มีศิลปินคนไหนในแผ่นดินสยามที่มาไม่เคยมาขอพรจากพระองค์ท่าน องค์ท่านถูกปั้นโดยท่านอาจารย์ศิลป์ธีรศรีนะครับเจ้านายทุกพระองค์ก็มีโอกาสมาสักการะพระองค์ที่นี่เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสอันดี เราเป้าหมายของเราคือมาขอขอบคุณ ที่ท่านกรุณาอำนวยอวยพรชัยให้การทำกิจกรรมของเราผ่านพ้นไปด้วยดีไร้อุปสรรคและขอพรให้เรานั้น มีชื่อเสียงที่ยิ่งยงตลอดไป นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มกันเอาละครับ ได้เวลาละเดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มในส่วนของพิธีอย่างอื่นอธิบายหมดแล้วจำได้เนาะ จำได้บ้างอ่ะโอเคจะได้ไม่ต้องขึ้นละโอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เตรียมตัวจุดธูปก่อนแล้วเดี๋ยวส่งให้ทุกท่าน เดี๋ยวบอกหลวงพ่อว่าขอบคุณสำหรับการใช้แต่ปรากฏถ้ามีภาคสามนี่เริ่มมา ขอเรื่องนี้แต่ไม่มี เรียบร้อยคน เสร็จแล้วตั้งจิตอธิษฐานให้ดี อาระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอม สีคเน สายะนะมะ โอม สีคเน สายะนะมะ โอม สีคเน สายะนะมะ สีโรเม เทพพระเทวานัง องค์พระพิฆเนศ เทวานัง พระภูมิชัยมงคล เทวานัง ทีปะทูปะ จะบุพัง สการะ วันธนานัง สูปะ พยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง สัปปะริวารัง อุทกังวรัง อาคฉันตุ ปริพุนชันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สันติเทวา มหิทิกา เตปิตุมเห อานุรักขันตุ อาโรคเย นะสุเขนะจะ ข้าพเจ้า พร้อมด้วย ทุกท่าน กรุณาเอ่ยชื่อเอ่ยนามของท่านครับ และทุกท่าน ที่ได้มาร่วม ในพิธีสักการะ บวงสรวง ต่อองค์พระพิฆเนศณ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ในวันนี้ ท่วนทุกท่านนั้น ขอน้อมเกล้า น้อมกระหม่อมสักการะ ต่อเทพยดา ทั่วท้องจักรวาล พร้อมด้วย องค์พระพิฆเนศ องค์พระภูมิชัยมงคล ดวงจิตของครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิต เครื่องสักการะ ให้ถวายแด่องค์พระพิฆเนศเบื้องหน้าขอเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ
ขอบคุณที่ให้เข้าไปปักธูปนะครับ เชิญครับเชิญมาเลยมาเลย ที่เราบอก
โทษนะแขนได้ไหม โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้
ใครจะปัก
จุดนี้ก็คือมองไม่เห็นอะไรนะตอนนี้
<laughs>
ลำดับต่อไป พราหมณ์จะอัญเชิญเทพและเทวดา มาเป็นสักขีพยานและอำนวยอวยพรใจทุกท่าน ขอให้ทุกท่าน
โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
เจ้าที่จะมีคนซ้อมไม่ขึ้น ไม่คน ตาก้ม พอเสร็จแล้วก็รวบมาส่งให้เจ้าหน้าที่เลย
ร้อนจัง
รวบไปเลยรวบมา เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่แจกข้าวตอกดอกไม้เลยครับ เยอะเยอะ ทีมงานด้วยก็ได้ เยอะเยอะ ขอให้ตอนนี้อีเวนต์เยอะเยอะ ละครจบแล้วช่างมัน ใช่ไหมขออีเวนต์เยอะเยอะ วันละ3 งาน3 งานอีเวนต์วันละ3 งาน พอไหวไหมพอไหว ตอนนี้ละครแสดงจบแล้วใช่ไหมหายเหนื่อยแล้วต่อไปขออีเวนต์เยอะๆวันละ3 งาน บ่ายเย็นค่ำ บ่ายเย็นค่ำเป็นวันพัก อย่างน้อยวันละ3 วัน ขออนุญาต เอาขอด้วย ในผู้จัดการทั้งหลายมาโปรยเลยขออีเวนต์เยอะๆหางานเยอะๆอ่ะเข้ามา เข้ามา
ได้เลยได้เลยค่ะอ๋อ
เหมือนเดิม โปรยให้สุดให้สุดมองไปที่หลวงพ่อโปรยให้สูงที่สุดให้ทุกท่านนะครับ
ลำดับสุดท้ายเป็นการโปรยข้าวตอกดอกไม้ ซึ่งเป็นการอำนวยอวยชัยแสดงความยินดีที่พิธีกรรมวันนี้ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยขอพรอันเป็นมงคลจงมาเกิดขึ้นกับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านได้ว่าตาม อิมัง อัคคี พาหู บุพผัง อหังวันทา องค์พระพิฆเนศ ครูอาจาริยัง สัพพไสยัง วินาศสันติ สิทธิการิยะ อัปปรปชา อิมะสมิง พระวันตุเม พระวันตุเต ข้าแต่องค์ศรีมหาคเนศ ข้าพเจ้าทั้งหลาย จัดเครื่องสักการะ บวงสรวงต่อพระองค์ เพื่อขอบพระคุณ ที่พระองค์ได้ทรงมอบสติปัญญา ทั้งกาย กำลังใจ ให้ผลงานของข้าพเจ้า ได้ถ่ายทำเสร็จสิ้นแล้ว ข้าพเจ้า ขอพรจากพระองค์ ให้เป็นที่นิยม เป็นที่ชมชอบ ไปทั้ง10ทิศ ไปทิศไหน หนไหน ขอให้มีแต่คนรักค้ำชู ข้าแต่หลวงพ่อเจ้าขา หากการใด สิ่งใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ประมาทพลั้งพลาดล่วงเกินละเลยต่อพระองค์ขอกราบสมาอาภัยวัดที่แห่งนี้ ขอสัพพพรทั้งหลาย จงประสิทธิ ด้วยพระบารมี ขององค์ศรีมหาคเนศ นับตั้งแต่นี้ และตลอดไปด้วยเทอญ นับ1 2 3แล้วโปรยนะครับ1 2 3ใช่ อันการพิธีได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับอ่ะ พวกเราจะเฮงถือดอกไม้ไป สักการะและจากนั้นก็
จะขออนุญาตตัดไลฟ์ตรงนี้นะคะด้วยการเสร็จสิ้นบวงสรวงเรียบร้อยแล้ว ขอบพระคุณการติดตามค่ะ
รับพวงมาลัยคนละพวงไหว้ตรงไปที่นะคะแล้วเดี๋ยว
ได้มีหัวข้อแข่งกับบัง